สวัสดีครับสวัสดีพ่อแม่พี่น้องชาว YouTube ที่เคารพรักทุกท่านนะครับ เมื่อนี้เสียงจากพ่อใหญ่หัวแดง อีกแล้วครับผมสิมาชมพามาชม สวนผักบนดาดฟ้าด้วยครับ ว่าการเจริญเติบโตของ ต้นกล้า พืชผักบนดาดฟ้าของผม เจริญเติบโตไปฮอดไสแล้วครับเดี๋ยวมาอัปเดตให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งนะครับ ครับผม ตามผมมาเลยครับผมไปชมกันเลยครับ ครับผม ส่วน ตรงนี้จะเป็น ผักแพรวนะครับผักแพรว กินกะ กุ้งเต้นก้อยกุ้ง ผักแพรวสะระแหน่ก็ขึ้นมาแล้วครับง่ายขึ้นมา ขาวผักกาดขาวปีแตกใบ จริงใบที่สามแล้วนะครับ วันมาเด็ดตั้งแต่วันที่ สิบสองตุลา มื้อนี้มีสิบเก้าแล้วครับนับเอาด้วยครับ นับเอาว่าจากมือแล้วจากที่แล้วนี่ครับ โซนนี้จะเป็น ผักกาดขาวสีม่วงนี่ส่วนสีเขียวเขียวเข้มขึ้นมาอีกหน่อยเป็นกวางตุ้งนะครับ ผักกวางตุ้งอายุเท่ากันสิบสอง ปลูกสิบสองตุลามื้อนี้ยี่สิบเก้าแล้ว มาตรงนี้ก็สิเป็น คะน้า คะน้าใบด้วยครับ คะน้าใบ คะน้าใบ ใบจริงใบที่ สองแล้วครับ ใบที่สอง อันนี้จะเป็นผักชีด้วยครับผักชีที่ว่า ผักชีลาวผักชีลาว เห็นไหมครับผักชีลาว ผักชีลาว ผักชีลาว แบกไปหันกัน ข้างหน้า ต้นสูงแล้วครับ เดี๋ยวแพนกล้องมุมกว้างนะครับ นี่ครับ ในแปลงปลูกนะครับแปลงแรกแปลงเป็นแปลงวันที่สิบสอง ครับบัดนี้มาเบิ่งใน เอ่อ วงรอบปลูกนะครับ วงรอบปลูก วงรอบปลูกวงล้อแรก วงล้อแรกผักบุ้งนะครับ ใกล้ได้ กินเนื้อย่างแล้วครับ วงล้อครับ ตัวละอองฝนครับ พอดีเลยไม่ต้องรดน้ำ พายุเข้า เมื่อคืนนะครับ คืนที่ ยี่สิบแปดยี่สิบเก้า น่าจะออกมืออื่นมั้งติดตามข่าวครับ ครับวงล้อนี้ ปลูกก้อนในแปลงนะครับกวางตุ้งเขาก็สิใหญ่ ใบจริงที่สามที่สี่ที่ห้าแล้วครับ กวางตุ้ง ครับ ก็จะมี ตรงกลางก็จะเป็นเมลอนครับเมลอนใบใบจริงที่สองที่สามแล้วครับ ครับผม ครับวงล้อ สี่วงนะครับ สี่วงล้อ นี่ครับ ประมาณนี้ ครับถุงปลูก เอ่อใส่สิบห้าโล ถุงปลูกที่หนึ่งนะครับ ปู มีบวบมีบวบกับชะอมนะครับ ครับผม ต่อกันที่ถุงปลูกที่สองเลยครับ ถุงปลูกที่สองมีชะอมมีหอมเปรย์มีผักกระเจี๊ยบนะครับมีพริก ครับผมไปต่อถุงปลูกที่สามนะครับ ถุงปลูกที่สามนะครับ ชะอมบวบ หอมกระเจี๊ยบ หอมเปรย์พริก นะครับถุงปลูกที่สาม ไปชมถุงปลูกที่สี่ที่ห้าที่หกที่เจ็ดต่อเลยครับ ถุงปลูกนี่ สิบห้ากิโลนะครับใส่สิบห้ากิโล ถุงปลูกที่ห้ามีเมลอนมีกระเจี๊ยบมีหอมเปรย์ หก เมลอนกระเจี๊ยบหอมเปรย์เจ็ดเมลอนกระเจี๊ยบหอมเปรย์ แปดเมลอนกระเจี๊ยบหอมเปรย์ ครับเดี๋ยวไปต่อในเข่งต่อเลยครับ เข่งปลูกนะครับ เข่งที่สอง มีสีดาหนึ่งต้น มีพริกหนึ่งต้นมีกระเจี๊ยบหนึ่งสองสามสี่ห้าหกต้นครับผม จากเข่งที่สองไป ถุง กระสอบปุ๋ย ต่อเลยครับ กระสอบปุ๋ยปลูก สี่กระสอบปุ๋ยเลยครับ จะใหญ่กว่าถุงปลูกใส่สิบห้าโลนะครับ ไปชมเลยครับว่ามีผักอย่างเอ้ยผักที่ผมอัปเดตไปแล้วว่า มันใหญ่ส่ำไหนแล้ว มีกระจอนมีหอมเปรย์มีผักกาดขาวมีเมลอนนะครับ อันที่สองกันกระเจี๊ยบเมลอน ผักกาดขาวกวางตุ้ง ได้สามเหมือนกันครับ มีบวบ มีเมลอน มีกวางตุ้งมีหอมเปรย์ ถุงกระสอบปุ๋ยซีมีเมลอนมีบวบมีกระเจี๊ยบ มีหอมเปรย์มีกวางตุ้ง ครับผม ไปต่อในแปลงปลูกเลยครับ ส่วน ส่วนแปลง แปลงที่ว่างๆอยู่นี่ น้ำ ขอบแปลงนี่ผม ผมลงพริก ย้ายต้นหอมมาจากถาดหลุมไข่ด้วยครับ มาลงในแปลง นี่ครับ แปลงตัวนี้ผมทำการลงคลิปไปแล้วนะครับถ้าผู้ใดบ่ทันได้เบิ่งก็ ไปเบิ่งใน ดิสเพลย์ของช่อง YouTube ผมได้นะครับ จะมีขึ้นให้เบิ่ง ครับย่าไว้พุ่นนี่เป็นพริกอ้อมแล้วก็ ผมโรยเมล็ดผักกาดผักกาดหิน บ้านผมเอิ้นผักกาดหิน ลงรอบแปลง ส่วนตรงกลางแปลงนี่ครับ นี่ด้วยครับ ส่วนตรงกลางแปลงนี่ ผม ปล่อยไว้ รอนะครับ รอ ต้นกล้าแปลงพุ่นแข็งแรง ก็จะมีผักกาดขาวปี มี กวางตุ้งมี คะน้าใบพอเขาแข็งแรงได้จัก ห้าหกเจ็ดใบจริง ผม จะย้าย ย้ายแยกต้นนะครับ มาลงแปลงนี้ ครับ มาลงแปลงนี้ ส่วน อนาคต พื้นที่ว่างนะครับ ต่อไปจากนี้ผมก็สิ เริ่มขยายไปทีละแปลงสองแปลงสามแปลงสี่แปลงห้าแปลงจนเต็มพื้นที่นะครับ จนเต็มพื้นที่ เพราะว่าพื้นที่ บนดาดฟ้านี่ ยังว่างอยู่ครับ บ่ได้ใช้ประโยชน์หยังผมก็เลยผมก็เลยเอา มาขยายแปลงบนดาดฟ้า ครับอนาคตคงจะเป็นสวนผักบนดาดฟ้านะครับ ค่อยๆเฮ็ดไปนะครับถ้ากำลังผมไหวนะครับ เพราะว่ามีหลังคาครับถึงฝนจะตก แดดจะออก ก็บ่เป็นหยังครับ ครับ เหตุผลที่ผมลงแปลงไร่นี่ ขึ้นแปลงไร่นี่เพราะว่า ตอนเช้าก็ได้รับแสงตอนแลง แสงแดดก็จะส่องลงแปลงพอดีนะครับ ครับ ครับผม ส่วนมื้อนี้มาอัปเดต ให้พี่น้องชาวเกษตร อินทรีย์หรือผู้ ใครในการปลูกผักเกษตรอินทรีย์ไว้กินเองนะครับ กะ จะมีประมาณนี้ ผมว่าจะทยอย ลงคลิป ให้พ่อแม่พี่น้องได้ได้ได้ชมนะครับได้ติดตามกขอบคุณสำหรับ ผู้ติดตาม และให้เป็นกำลังใจให้ช่องพ่อใหญ่หัวแดงนะครับ แต่หวังว่า แต่ละคลิปผมลงไป ถือว่าแช่ แช่การทดลองปลูก ของผมให้พี่น้อง ได้รับชมรับฟังนะครับ ครับผมผิดพลาดประการใดก็ขออภัย ไว้ ในคลิป นี้ด้วยครับ ครับผม ครับส่วนมื้อนี้ ก็ขอตัวลา พ่อแม่พี่น้องชาวเกษตรไปก่อนนะครับครับผมโอ้เบี้ยกำลังงาม ครับผมขอบคุณอะไรครับที่ติดตามชมช่องพ่อใหญ่หัวแดงนะครับผมสวัสดีครับ